ความลับไม่มีในโลกสักวันหนึ่งปริศนาที่ถูกซ่อนเอาไว้มานานจะถูกเปิดเผย สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Witcher และก็ดำเนินมาจนถึงซีซั่น3 EP 5 แล้ว บอกเลยว่า EP นี้เนื้อหามันเข้มข้นถึงขั้นสุด เพราะจะเป็นการปะทะกันของผู้คนซึ่งหน้า ในงานเลี้ยงของเหล่าพาราดอนผู้วิเศษ ต่างฝ่ายต่างก็อยากจะรู้แผนการของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นเดียวกัน จึงพยายามที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะได้ข้อมูลจากอีกฝ่ายมาให้มากที่สุด และตอนจบมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากพร้อมแล้วผมก็ต้องฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างเช่นเคยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป เอาล่ะครับ ตอนนี้หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาใน EP ที่ 5 กันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่เกลอและยีนิเฟอร์ที่อยู่ด้วยกัน2ต่อ2 ซึ่งณขนาดนี้งานเลี้ยงได้จบลงไปแล้ว แต่ทว่าทั้งสองก็เข้ามาต่อกันในห้องของพวกเขา และพูดคุยกันถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นในงานเลี้ยง เกลอก็บอกว่าข้าได้ยินมาว่าในไวน์มียาปลุกกำลังอยู่ด้วยนะ และเยนนิเฟอร์ก็ตอบกลับไปทันทีว่าเจ้าแปลกใจด้วยหรอ ซึ่งนั่นก็ทำให้เรารู้ว่านี่มันเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้วิเศษเยนนิเฟอร์ยังพูดออกไปอีกว่าเจ้าเห็นชุดที่ซาบรีน่าใส่ไหมนางอายุมากกว่าข้าซะอีก แต่ข้าดีใจนะที่เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันจบลงสักที และทั้งสองก็เข้ามาจูบกันในทันที จากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปในตอนเริ่มงาน เกลอและยีนิเฟอร์ก็เดินเข้ามาในงานเลี้ยง ทุกคนต่างพากันมองดูทั้งสองพร้อมกับซุบซิบ รวมถึงสติ๊กกับบอลและอาโทเลียสด้วย ที่สนใจพวกเขาเป็นพิเศษ ที่ยีนิเฟอร์ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเกลอมาป่าสีขาวแห่งลิเวีย ในงานเต็มไปด้วยเหล่าพาราดอนผู้วิเศษจำนวนมาก และก็มีวันโดกับวงของเขา ที่ขับร้องประสานเสียงเล่นดนตรีให้แขกในงานฟัง และเยนนิเฟอร์ก็คอยแนะนำชื่อแต่ละคนให้กับเกลอได้รู้จัก เพราะเขานั้นค่อนข้างจะวางตัวไม่ค่อยถูก และหนึ่งในคนที่เยนนิเฟอร์แนะนำนั้น ก็คือซาบรีนาที่ใส่ชุดเซ็กซี่จัดเต็มเอามากๆ และก็คอยจ้องมาที่เกลออยู่ตลอด เกลอที่ทำตัวไม่ถูกก็เอาแต่กินของในงานอยู่ตลอด จากนั้นซาบรีนาก็มุ่งตรงเข้ามาหาเกลอในทันที เธอเข้ามาแนะนำตัวพร้อมกับยื่นมือให้กับเกลอ และเมื่อเกลอจับมือของเธอเอาไว้นั้น เธอก็ได้ส่งโทรจิตบอกกับเกลอว่า เจ้าดูหิวโหยนะ อยากจะลิ้มรสสักหน่อยไหม เจ้าคิดว่ายังไงล่ะวิเชอร์ ฝั่งเกลอที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดสวนกลับไปทันทีว่าข้าคิดว่าคืนนี้เยนนิเฟอร์ดูงดงามเป็นพิเศษนะจะว่าไหม และเยนนิเฟอร์นั้นก็รู้ว่าซาบรีนานั้นเป็นเสือผู้หิวโหยขนาดไหน เธอจึงรีบบอกให้เกลอไปจากที่นั่นเพื่อไปหาอะไรดื่มทันที เกลอก็รีบทำตามที่เยนนิเฟอร์บอก เขาได้เดินไปทั่วงาน และก็มาอยู่ข้างๆของฟิลิปปา และทั้งสองก็พูดคุยอะไรบางอย่างกัน จากนั้นดิสตราก็เข้ามาทักทายเกลอ และก็ขอกับฟิลิปปาว่าเขานั้นอยากจะคุยกับเกลอตามลำพัง ดิสตราก็ยั่วยุเกลอไปว่าการรวมตัวกันครั้งนี้ไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะ เราไม่ควรทำตัวเป็นกลางและต้องเลือกข้าง เรเดเนียคือความหวังเดียว ที่จะช่วยลูกสิงโตของเจ้าให้ปลอดภัยได้ เอาสิริมาให้เราซะก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่เกลอก็หักหน้าดิสตราด้วยการเดินหนีไปจากที่นั่นทันที และนั่นมันก็ทำให้ดิสตราไม่พอใจเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านเยนนิเฟอร์ก็เข้าไปทักทายกับอิสตริกซึ่งอิสตริกบอกว่าเขามีเรื่องสำคัญที่จะคุยด้วย เกลอก็ยืนอยู่บนระเบียงคอยดูอยู่ห่างๆ จนวิลเกอร์ฟอร์ดต้องเดินมาตบหลังของเขาแล้วก็บอกไปว่ารักแรกมันไม่มีวันจางหายไปง่ายๆหรอกนะข้าได้ยินมาว่าพวกเขาคบกัน ในสมัยที่เรียนอยู่ในอาเลทูซ่าแห่งนี้ ฝั่งเกลอก็หันมายิ้มให้กับวิลเกอร์ฟอร์ดแล้วก็จะเดินหนีไปจากที่นั่นทันที แต่วิลเกอร์ฟอร์ดก็ยังพูดกับเขาไปอีกว่า ขอให้โชคดีกับการประชุมลับในวันพรุ่งนี้นะ จากนั้นเกลอก็เดินเข้ามาหาเยนนิเฟอร์แล้วก็ถามไปว่าเอสริกพูดอะไรกับเจ้า และทั้งสองก็พูดคุยกันอะไรบางอย่าง จากนั้นก็กลับเข้ามาในงานเลี้ยง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเต้นรำกันแล้ว เหล่าจอมเวททั้งหลายต่างมารวมตัวกันเพื่อเต้นรำ พวกเขาได้เต้นรำสลับคู่กันไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เกลอกำลังเต้นรำตามน้ำไปอยู่นั้น เขาก็ได้มาจับคู่กับลีเดียนักเวทผู้เสียโฉมคนนั้น ซึ่งเธอก็มาในงานนี้ด้วย และวันนี้ใบหน้าของเธอนั้นก็ยังคงดูปกติ เพราะว่าใช้เวทมนต์พลังปิดบังใบหน้าที่เสียโฉมของเธอเอาไว้ และตอนนั้นเกลอก็ได้กล่าวทักทาย แต่ทว่าลีเดียนั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้น การเต้นรำสลับคู่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้สเต็กกบอก็ยืนจ้องมองที่ลานเต้นรำอยู่นอกวง เขาคอยสังเกตดูเกลอและยินนิเฟอร์อยู่ตลอด เกลอก็เต้นรำสลับคู่ไปจนเจอกับเทรส ทั้งสองจึงได้เริ่มทักทายกัน และเทรสก็ถามไปว่าสิริเป็นยังไงบ้าง เกลอก็ตอบไปว่าเธอยังปลอดภัยดีในตอนนี้ จากนั้นเกลอก็วนมาเจอกับเอสเรกทั้งสองจึงได้พูดทักทายกัน การเต้นรำดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนทำให้เยนนิเฟอร์ได้วนกลับมาเจอกับเกลออีกครั้ง แต่แล้วครั้งนี้ดูเหมือนว่าเกลอนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้เยนนิเฟอร์ไปจับคู่กับคนอื่นอีกแล้ว เขาได้จับเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน เลยเต้นรำกับเธออยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเพลงจบ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เอสริกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่เห็นเกลออยู่กับเยนนิเฟอร์แบบนั้น เขาจึงรีบเข้าไปหาเกลอในทันที และแล้วทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงกันในเรื่องของเยนนิเฟอร์ และเอสริกก็ใช้เวทมนต์เปิดใส่เกลอจนกระเด็นไปก่อน แต่เกลอก็ยังไม่เป็นอะไรเขายังคงยืนอยู่ได้ ซึ่งเยนนิเฟอร์ที่เห็นแบบนั้นก็อุทานขึ้นด้วยความไม่พอใจว่าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเจ้าจะทำกันแบบนี้ และเธอก็เดินหนีออกไปจากที่นั่นทันที ส่วนเกลอก็เข้ามาหาเอสริกแล้วก็พูดว่าเจ้ามันขี้ขลาดที่ใช้เวทมนต์มาสู้กับข้า เอสริกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่พอใจไปใหญ่ และก็กระหน่ำเข้ามาชกใส่เกลออย่างจัง แต่ทว่าเกลอก็หลบได้ และก็ล็อกแขนของเอสริกเอาไว้อย่างง่ายดายแต่เอสริกก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาแก้ออกมาแล้วก็ชกไปที่ท้องของเกลออย่างจังเต็มๆ ฝั่งเกลอเองก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน เขาได้สลัดออกมาแล้วก็ต่อยไปที่ท้องของเอสริกอย่างจังเต็มๆ จนทำให้เอสริกทรุดลงไปจนแทบลุกไม่ไหว และตอนนั้นเกลอก็เดินเข้าไปหาเขา แต่ก็โดนเอสริกซัดเข้าไปที่ใบหน้าของเขาไปเต็มๆ จนทำให้เกลอคว่ำลงไปอย่างไม่เป็นท่า ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างพากันหัวเราะเยาะใส่ทั้งสอง ที่ต่อยกันเรื่องผู้หญิงแบบนี้ จากนั้นเกลอก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าข้าสัญญากับเยนนิเฟอร์เอาไว้ว่าคืนนี้ข้าจะไม่ก่อเรื่อง ฉะนั้นข้าจะไม่ทำมันต่อ เรามาสงบศึกกันดีไหมเอสริกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยอมหยุด และทันใดนั้นแขกในงานคนหนึ่งก็ลื่นหงายหลังล้มลงไปจนแก้วแตกทำให้ทุกคนหันไปสนใจชายคนนั้น และบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไป จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เกลอและยินนิเฟอร์ที่นอนอยู่บนเตียงด้วยกันในตอนที่งานเลี้ยงจบลงไปแล้ว ทั้งคู่พูดคุยกันถึงภาพรวมในงานเลี้ยง ที่มันเป็นไปตามแผนที่พวกเขาได้เตรียมเอาไว้ จนทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปในที่สุด ทั้งสองนอนกอดกันอย่างดีใจ ที่แผนการของพวกเขาสำเร็จแล้ว จากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่งานเลี้ยงอีกครั้ง เพื่อแสดงถึงรายละเอียดของแผนการของแกลอและเยนนิเฟอร์ เหตุการณ์ในงานได้ดำเนินต่อไปอย่างที่เราเห็นไปแล้วในข้างต้น แต่มันจะเพิ่มรายละเอียดแผนการของพวกเขาเข้าไป ในขณะที่แกลอกำลังอยู่กับฟิลิป้านั้น เขาก็พูดใส่ฟิลิป้าไปทันทีว่าจัสเคียได้บอกข้าหมดแล้ว เรื่องแผนการโง่ๆของพวกเจ้าข้าไม่ใช่คนโง่นะมันไม่ได้ผลหรอก แต่ฟิลิป้าก็บอกกับเขาไปทันทีว่าไวน์ที่เจ้ากำลังดื่มอยู่ข้าเห็นมีคนใส่ยาปลุกกำหนัดเอาไว้เมื่อหลายชั่วโมงก่อน เกลอเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เพราะว่าเขาได้ดื่มมันไปแล้ว ส่วนทิสซีอาก็แอบจ้องมองมาที่ฟิลิป้าอยู่บ่อยๆ เพราะว่าทั้งสองนั้นเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน แต่ก็มาผิดใจกันเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง จากนั้นฟิลิป้าก็เดินเข้ามาทิสซีอาทันที บรรยากาศระหว่างทั้งสองนั้นตึงเครียดเป็นอย่างมาก และแล้วฟิลิป้าก็ขอคุยกับเยนนิเฟอร์ตามลำพัง ส่วนทางฝั่งเกลอก็ทนเห็นขี้หน้าของสเต็กกบอไม่ไหว เขาจึงเข้าไปเผชิญหน้ากับสเต็กกบอทันที ที่ตอนนี้กำลังดุด่าเด็กเสิร์ฟที่กำลังซุ่มซ่ามอยู่ สเต็กกบอก็พูดใส่เกลอไปทันทีว่าจอมเชือดแห่งบราวิเคนข้าคิดอยู่ว่าจะได้เจอกับเจ้าอีกไหม ฝั่งเกลอก็ตอบไปทันทีว่าข้าก็คิดอยู่เช่นกัน ว่าจะได้เห็นหัวของเจ้าเสียบประจานไหม แต่สเต็กกบอก็ตอบไปทันทีว่าข้าเสียใจนะเกลอแต่สุดท้ายแล้ว คนที่เสียบมีดเข้าไปในร่างของเรนฟีนั้นไม่ใช่ข้าแต่ว่าเป็นเจ้า สิ่งที่ข้าทำไปก็เพื่อปกป้องมหาทวีปถอนรากถอนโคนพวกอสูรร้าย มันก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าหรอกนะวิเชอร์ เพราะว่าเด็กผู้หญิงที่สเต็กกบอจับมาขังทดลองนั้น เป็นเด็กที่เกิดในวันต้องห้าม ที่จะมีพลังอำนาจมหาศาล และสามารถทำลายมหาทวีปแห่งนี้ได้ แต่ฝั่งเกลอเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าข้ามันไม่เหมือนกับเจ้า แต่สเต็กกบอก็ตอบไปทันทีเช่นกัน ว่าถ้าอย่างนั้นก็แสดงให้ข้าเห็นซีวิเชอร์ข้าก็อยากจะรู้ว่าระหว่างเรานั้นมันต่างกันแค่ไหน เกลอก็ไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้นและก็เดินจากไป นี่แสดงให้เราเห็นว่าจริง ๆ แล้ว สถานการณ์ในงานนั้นตึงเครียดขนาดไหน ส่วนทางฝั่งเยนนิเฟอร์กับฟิลิปาก็ออกมาพูดคุยกันตามลำพัง แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าทั้งสองนั้นพูดคุยถึงเรื่องอะไรกันอยู่ และแล้วเอสริกก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน เอสริกก็พูดกับเยนนิเฟอร์อย่างจริงจังไปว่า มีวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งมันคือคัมภีร์เสาหิน เป็นตำราโบราณของเอลฟ์ มันทำให้ผู้ถือครองสามารถข้ามสถานที่และเวลาได้ ทริสกับข้าตามรอยหนังสือนั้นมาจนถึงที่นี่ และมันก็อยู่ที่สเต็กกบอ จากนั้นทริสก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดว่า นี่คือโอกาสเดียวของเราแล้วเยนนิเฟอร์ ต้องมีคนเข้าไปในห้องทำงานของเขา และเอาหนังสือนั้นออกมาก่อนที่เขาจะใช้มัน และในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่เกลอยืนมองดูอยู่ที่ระเบียง แล้ววิลเกอร์ฟอร์ดก็เข้ามาคุยกับเขาอย่างที่เราเห็นในตอนต้น จากนั้นเกลอก็เข้าไปหาเยนนิเฟอร์ แล้วก็ถามไปว่าเอสิกพูดอะไรกับเจ้า เยนนิเฟอร์ก็เล่าให้เขาฟังทุกสิ่งทุกอย่าง จากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาที่พวกเขาจะต้องเต้นรำกัน เกลอและเยนนิเฟอร์ก็พากันเข้าไปเต้นรำอย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้ว และพอใกล้จะจบเพลง ตอนที่เกลอไม่ยอมให้เยนนิเฟอร์ไปจับคู่กับคนอื่นนั้น ก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เขากำลังวางแผนกับเยนนิเฟอร์อยู่ โดยบอกว่าข้าจะล่อความสนใจทุกคนเอาไว้ และเจ้าจงหาจังหวะออกไปจากงาน และเข้าไปในห้องทำงานของสเต็กกบอให้ได้ จากนั้นเขาก็แอบส่งซิกให้กับเอสซิกให้เข้ามาหาเขา และก็แอบกระซิบเอสซิกไปว่าเจ้าจงเล่นตามข้านะ จากนั้นเขาก็เอะอะโวยวายทะเลาะกับเอสริกเหมือนกับว่าทั้งสองนั้นกำลังแย่งเยนนิเฟอร์อยู่ ซึ่งเอสริกก็ทำหน้างงๆอยู่พักหนึ่ง แต่ด้วยความไหวพริบที่ดีของเขา เขาก็เล่นตามน้ำไปกับเกโลอย่างไหลลื่น และทั้งสองก็เข้ามาต่อสู้กันอย่างที่เราได้เห็นไปแล้ว ส่วนทางฝั่งเยนนิเฟอร์ที่เห็นแบบนั้น เธอก็อุทานขึ้นทันทีว่าข้าไม่อยากจะเชื่อเลย และเธอก็เดินหนีไปจากที่นั่นทันที เพราะว่าเธอจะแอบเข้าไปในห้องของสเต็กกบอลนั่นเอง ส่วนตัวของสเต็กกบอลนั้นก็แต่สนใจการทะเลาะวิวาทของเกโลกับอิสริกอยู่ จึงไม่ได้เอะใจอะไร และตอนนี้เยนนิเฟอร์ก็ได้แอบเข้าไปในห้องของสเต็กกบอลแล้ว เธอก็ได้สำรวจมองดูจนทั่ว และก็ได้พบกับตู้สีดำอันหนึ่ง เยนนิเฟอร์ก็ไล่คาถา จนลูกบิดประตูสามารถหมุนและเปิดออกมาได้ แต่นั่นก็ทำให้ผีเสื้อที่เกาะอยู่ที่ลูกบิดได้บินหนีออกไปจากที่นั่นทันที ตัดสลับมาที่สเต็กกบอลในงานเลี้ยง ที่กำลังมองดูการทะเลาะวิวาทอยู่นั้น และแล้วผีเสื้อตัวนั้นก็บินมาเกาะอยู่ที่ตัวของเขา สเต็กกบอลจึงรู้ทันที ว่าตอนนี้ในห้องของเขานั้นมีคนกำลังบุกรุก เขาจึงรีบเดินออกไปจากที่นั่น ฝั่งเกโลเองที่ต่อยกับเอสริกอยู่ เขาจึงรีบหันไปมองสเต็กกบอลเมื่อเห็นสเต็กกบอลเดินออกไปแล้ว เขาก็หยุดแกล้งการทะเลาะวิวาทกัน อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วนั่นเอง ส่วนทางฝั่งเยนนิเฟอร์ในห้องทำงานของสเต็กกบอลนั้น เธอก็ได้เจอกับรายชื่อมนุษย์ครึ่งเอลฟ์จำนวนมาก พร้อมกับสร้อยคอและของใช้ต่างๆจำนวนมาก ของเหล่านักเรียนฝึกหัดที่หายตัวไป เยนนิเฟอร์ก็มองเห็นภาพนิมิตจากสร้อยนั้นทำให้รู้ทันทีว่าสเต็กกบอลนั้นเป็นคนทำ รวมถึงกระจกที่เป็นของนักเรียนอีกคนหนึ่งด้วย ก็โดนใครบางคนจับไปอีกเช่นกัน และทันใดนั้นสเต็กกบอลก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ เยนนิเฟอร์ก็หันไปต่อว่าเขาทันที แต่สเต็กกบอลนั้นก็พูดถึงเรื่องอคติของเขา เขาพูดกับเยนนิเฟอร์ไปว่าเจ้าไม่สนใจการรวมใจอะไรนั้น แต่ใช้มารยากลับมาหาสิ่งที่เจ้าสนใจก็เท่านั้น เพื่อที่จะทำลายอาเลทูซ่าให้ย่อยยับอย่างนั้นใช่ไหม สายพันธุ์ของเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงและก็เป็นภัยต่ออาเลทูซ่า แต่ผู้นำที่ไม่เอาไหนของเราก็ยังคงให้อภัยเจ้าอยู่ได้ และทันใดนั้นเกโลก็เดินเข้ามาพอดี และก็พูดใส่สเต็กกบอลเรื่องการทดลองกับหญิงสาว เพื่อเปลี่ยนคนเหล่านั้นให้กลายเป็นซีรีแต่สเต็กกบอลก็บอกไปทันทีว่าข้าไม่เคยสนใจเจ้าหญิงแห่งซินทรานั้นเลยสักนิด ตอนนี้นางอาจจะตกคูน้ำตายไปแล้วที่ไหนสักแห่งก็ได้ ซึ่งเมื่อเกลอได้ยินแบบนั้นก็สวนกลับไปทันทีว่า เด็กสาวที่เจ้ากำลังพูดถึงอยู่นั้น มีพลังมากกว่าที่เจ้าจะฝันถึงได้ แต่สเต็กกบอลก็ตอบไปทันทีเช่นกันว่า หรือว่าที่เจ้าจะฝันถึงได้ เจ้าไม่รู้หรอกว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ฝั่งเยนนิเฟอร์นั้นก็โกรธมาก และจะเดินเข้าไปเล่นงานสเต็กกบอลอย่างจัง แต่ทันใดนั้นวิลเกอร์ฟอร์ดที่ซีอาร์และอาโทเลียสและคนอื่นๆก็เดินเข้ามาในห้องนั้นวิลเกอร์ฟอร์ดที่เป็นประธานสภาก็พูดขึ้นทันทีว่า ได้เวลาอธิบายแล้ว สเต็กกบอลก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่าใช่ได้เวลาอธิบายแล้ว เยนนิเฟอร์จึงเปิดประเด็นต่อหน้าทุกคนไปทันทีว่าสเต็กกบอลเก็บรายชื่อนักเรียนทุกคนที่เป็นลูกครึ่งเอลฟ์และข้าวของของพวกนางก็เก็บเอาไว้ในนี้ด้วยทริสก็เสริมไปว่าสิ่งของในนั้นคือของนักเรียนของเธอที่หายตัวไป ฝั่งเกลอก็ผสมลงเข้าไปอีกว่าสเต็กกบอลนั้นกำลังทดลองฝึกเวทมนต์ควบคุมจิตใจอยู่ ฝั่งสเต็กกบอลก็ปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เยนนิเฟอร์ก็กระหน่ำต่อไปอีกว่า เขาพยายามจะฆ่าข้าในประตูมิติ และพวกเราคิดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือซิเลียงซินทรา ซึ่งสเต็กกบอลก็ยังปากแข็งปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง และก็พูดกับคนอื่นๆไปว่า นี่พวกเจ้าเชื่อในสิ่งที่นางพูดจริงๆอย่างนั้นหรอ วิลเกอร์ฟอร์ดจึงหันมาถามเยนนิเฟอร์ว่าเจ้ามีหลักฐานไหม เยนนิเฟอร์ก็ทำหน้านิ่งเงียบ แต่แล้วเอสิกก็พูดขึ้นว่ามี สเต็กกบอก็ทำหน้าเหวอทันที ที่เห็นลูกศิษย์ของตัวเองร่วมมือกับพวกนั้น เอสริกเดินไปที่ตู้เก็บของสีดำของสเต็กกบอพร้อมกับใช้เวทมนต์ไปที่ผนังตู้ที่เยนนิเฟอร์ยังค้นดูไม่ละเอียด แล้วเอสิกก็ได้หยิบหนังสือคัมภีร์เสาหิน ออกมาโชว์ให้กับทุกคนเห็น เขาบอกว่าคัมภีร์นี้มันสามารถเปิดประตูมิติไปยังโลกอื่นได้ และพวกเขาก็เชื่อว่าสเต็กกบอนั้นอาจจะใช้มันกับพวกเอลฟ์เพื่อให้เอลฟ์หายไปจากมหาทวีปแห่งนี้ แต่ฝั่งสเต็กกบอก็บอกไปทันทีว่าข้าอยากจะกำจัดพวกเอลฟ์นั้นก็จริง แต่ว่าหนังสือนี้ข้าไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ทิซืออาจึงบอกกับทุกคนไปว่า เราควรควบคุมตัวของเขาเอาไว้ก่อน จนกว่าจะจบการประชุม จากนั้นเราจะมาพิจารณาเรื่องของเขาอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งอาโทเลียสเองก็เห็นด้วย เขาพูดอย่างผิดหวังกับสเต็กกบอไปว่า เจ้าทำตัวเป็นศัตรูกับพวกเราเอง ในขณะที่การปรองดองกำลังเกิดขึ้นข้าเข้าข้างเจ้าไม่ได้จริง ๆ ในเรื่องนี้ และตอนนี้สเต็กกบอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และตะโกนใส่ทุกคนไปว่า พวกเจ้ามันหลงผิดกันไปหมดแล้ว และเขาก็ถูกคุมตัวออกไปจากที่นั่น ส่วนหนังสือคัมภีร์เสาหินนั้นที่ซีอาก็จะเป็นคนเก็บรักษามันเอาไว้ เพื่อไม่ให้ไปตกอยู่ในมือคนผิด และเธอก็เอาหนังสือนั้นออกไปจากที่นั่นทันที แต่แล้วกำไลที่วิลเกอร์ฟอร์ดให้กับเธอเอาไว้ก็ตกหล่นอยู่ที่นั่นเยนนิเฟอร์จึงเก็บมันเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้คืนให้กับเธอในภายหลัง จากนั้นงานเลี้ยงก็ดำเนินกันต่อ เกลอและเยนนิเฟอร์ก็ได้รับความไว้วางใจจากพาราดอนมากขึ้น และตอนนั้นเกลอก็พูดกับเยนนิเฟอร์ไปตรงๆว่าข้ารักเจ้า เยนนิเฟอร์ก็แทบตั้งตัวไม่ทันเช่นกัน เยนนิเฟอร์ก็ตอบไปว่าข้ารู้ แต่ว่าเจ้าไม่เคยพูดมันออกมาตรงๆแบบนี้ จากนั้นทั้งสองก็จูบกันต่อหน้าผู้คนมากมายในงานแห่งนี้ และภาพก็ตัดกลับมายังปัจจุบันที่งานเลี้ยงจบไปแล้ว เมื่อทั้งสองมีอะไรกันเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำด้วยกัน เกลอก็พูดกับเยนนิเฟอร์ว่างานของเราสำเร็จแล้ว แต่เยนนิเฟอร์ก็บอกไปว่ามันก็พูดยากนะ เพราะตอนนี้ข้าเลิกคิดเรื่องของฟิลิปป้าไม่ได้ ตอนที่ข้าไปเจอกับนางที่ลีดีเนีย นางบอกว่าข้าเป็นหนึ่งในพวกของพาราดอน แต่ทว่าในคืนนี้เหมือนกับว่านางอยากจะให้ข้าเป็นพวกของนาง ซึ่งเมื่อเกลอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจไม่น้อย และก็บอกให้เยนนิเฟอร์เล่าให้ฟังให้หมด ว่าเธอกับฟิลิปป้านั้นได้คุยอะไรกันเมื่อคืนนี้ เยนนิเฟอร์ก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟัง และภาพก็ย้อนกลับไปในงานอีกครั้ง ตอนที่ฟิลิปป้ามาคุยกับเยนนิเฟอร์ ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินคุยกันอยู่นั้น เยนนิเฟอร์ก็หันไปเจอกับลีเดีย ซึ่งนั่นก็ทำให้เธองงเป็นอย่างมาก ที่ได้เจอกับลีเดียอยู่ในงานนี้ด้วย ฟิลิปป้าจึงเล่าให้เยนนิเฟอร์ฟังว่าลีเดียนั้นนางยอมตายเพื่อคนรักของนาง นางตามคนรักของนางไปทุกที่ ต่อให้ต้องไปตายก็ตามถ้าเขาขอนางนางก็คงจะทำ และฟิลิปป้ายังเล่าเรื่องตัวเองอีกว่า เจ้ารู้ไหมเรื่องความสัมพันธ์ในมิตรภาพของข้ากับทิซีอาเยนนิเฟอร์ที่อยากรู้ก็ตอบไปว่าทิซีอาเคยบอกกับข้าว่าความสัมพันธ์ของพวกท่านตอนนี้มันจืดจางไปแล้ว แต่ข้าก็ไม่รู้รายละเอียด ฟิลิปป้าจึงบอกไปอย่างหมดเปลือกว่า ก่อนสงครามแดนเหนือครั้งแรกที่ซอสเดนข้าพยายามจะเกลี้ยกล่อมไม่ให้ทิซีอาไปผูกมิตรกับวิลเกอร์ฟอร์ด ปล่อยให้มหาทวีปสู้กับศึกที่ไม่มีวันชนะเอง แต่ทว่านางก็ไม่ยอม เจนนิเฟอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็สวนกลับไปทันทีว่า แต่ว่าเราชนะนี่ในศึกที่ซอสเดน ฟิลิปป้าก็ตอบไปทันทีว่า แล้วสูญเสียกันไปเท่าไหร่ล่ะ ชีวิตของพวกเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย จนกระทั่งเจ้าใช้เวทมนต์อัคคีได้สำเร็จ กลุ่มพาราดอนไม่มีที่ยืนในอนาคตของมหาทวีปหรอก ข้ารู้ว่าทิซีอามีเจตนาดี แต่ความภักดีของนางต่อพาราดอนจะทำให้กลายเป็นจุดจบของนาง ฟิลิปป้ายังบอกต่อไปอีกว่าข้ากับเจ้าไม่เหมือนกับทิซีอา เรามันเป็นพวกแหกกฎเราไม่กลัวพลังอำนาจมันยังคงมีหวังสำหรับเจ้าให้กลับตัวตอนนี้มีคนทรยศในกลุ่มพาราดอนกำลังร่วมมือกับนิฟการ์ดอยู่ถ้าหากว่าเจ้ากับทิซีอายังคงทำตามแผนของพวกมันอยู่แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากลีเดียผู้น่าสงสารนั่นหรอกที่ตกหลุมรักยาพิษทำร้ายตัวเองแต่เยนนิเฟอร์ก็ไม่สนใจเลยก็เริ่มไม่พอใจด้วยเธอพูดใส่ฟิลิป้าไปทันทีว่าในวันพรุ่งนี้เราจะชนะขอบคุณที่ท่านมาร่วมงานในวันนี้ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ช่วยสู้ศึกที่ซอสเดนแต่เราก็ชนะและก็จะชนะอีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีท่านอยู่ก็ตามและเยนนิเฟอร์ก็เดินไปจากที่นั่นทันทีซึ่งก็ดูเหมือนว่าฟิลิป้านั้นพยายามจะเตือนอะไรเธอบางอย่าง และภาพก็ตัดกลับมายังปัจจุบันในตอนเช้ามืดก่อนเริ่มการประชุมของเหล่าพาราดอนผู้วิเศษแกลอและเยนนิเฟอร์ที่กำลังแต่งตัวอยู่ก็ยังคงพูดถึงเรื่องเมื่อคืนไม่จบเรื่องที่ฟิลิป้าได้คุยกับเยนนิเฟอร์ตอนนั้นเกลอก็บอกไปว่าเห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้และเขาก็ได้ถามนอกเรื่องกับเยนนิเฟอร์ว่าทำไมลิเดียถึงไม่พูดและคำตอบจากเยนนิเฟอร์ก็คือลิเดียนั้นเคยบาดเจ็บสาหัสมาก่อนและตอนนี้นางเปล่งเสียงออกมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนางจึงสื่อสารทางโทรจิตแทนเกลอที่คิดตามก็พูดอย่างสงสัยออกมาว่าผู้หญิงที่มีเสียงตลกเธอลินเด็กสาวที่รอดจากการทดลองนางเคยเล่าให้ข้าฟังเรื่องนี้ว่ามีผู้หญิงที่น้ำเสียงตลกอยู่ด้วยพวกเขาจึงสงสัยลีเดียว่าอาจจะทำงานให้กับคนที่เธอหลงรักและคนคนนั้นก็อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้เกลอก็นึกอะไรบางอย่างออกเขาจึงขอดูสร้อยข้อมือของทิซีอาอีกครั้งโดยบอกว่าข้าเดินผ่านลีเดียระหว่างเดินทางไปหอศิลป์ข้าคิดว่าต่างหูของนางเขาทำมาจากสิ่งเดียวกันนี้เกลอจึงเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เยนนิเฟอร์ฟังอีกว่าตอนที่เขาได้สวนกับลีเดียนั้นเขาเข้าไปในหอศิลป์และก็ได้ไปเจอกับวิลเกอร์ฟอร์ดที่กำลังยืนมองภาพวาดประวัติศาสตร์การเทียบท่าของเรือของผู้วิเศษครั้งแรกบนเกาะแห่งนี้และวิลเกอร์ฟอร์ดก็ได้บอกกับเขาว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่เขาชอบมากเพราะว่ามันมีความหมายในประวัติศาสตร์จากนั้นวิลเกอร์ฟอร์ดก็พูดคุยกับเกโลอย่างสนิทสนมเขาพูดกับเกโลไปว่าข้าหวังว่าจะได้คุยกับเจ้านานกว่านี้นะเราสองคนมันมีอะไรเหมือนกันมากกว่าที่เจ้าคิดเราต่างก็เป็นคนนอกคอกข้าเองก็เป็นเหมือนกับเจ้าข้าไม่อาจให้ความหมายของตัวตนของข้าได้ว่าเป็นคนธรรมดาผู้วิเศษหรือว่าเป็นดรูเอกข้าเป็นเด็กกำพร้ารอวันตายอย่างโดดเดี่ยวถูกโยนไปมาในน้ำมืออันโหดเหี้ยมของพวกปีศาจร้ายส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายและข้าเองก็ร้ายกลับไปด้วยแทนที่จะเป็นเด็กกลายพันธุ์ไร้คนเหลวแลแต่ข้าเลือกที่จะกลายเป็นจอมเวทเพื่อความสะใจซึ่งนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้ววิลเกอร์ฟอร์ดนั้นก็คือดรูเอกคือพวกพ่อมดแม่มดที่สามารถควบคุมพลังได้โดยที่ไม่ได้ฝึกฝนด้วยซ้ำเป็นจำพวกเดียวกันกับเกลอและแม่ของเขาซึ่งเมื่อเกลอได้ยินแบบนั้นก็พยายามเตือนเขาว่าจงระวังสิ่งที่เจ้าพยายามมองหาเพราะว่ามันจะพาเจ้าไปได้ไม่ไกลแล้ววิลเกอร์ฟอร์ดก็ยังคงพยายามโน้มน้าวให้เกลออยู่ช่วยเหล่าผู้วิเศษที่อเลทูซ่าแห่งนี้แต่เกลอก็ตอบไปทันทีว่าข้าไม่ใช่ผู้เลือกเท่าเทียมกับเจ้าข้าจึงจะไปต่อตามทางของข้าข้าจะตอบรับกับเหตุการณ์จะปรับตัวเข้ากับโลกที่มันเปลี่ยนไปแต่วิลเกอร์ฟอร์ดก็ยังพูดต่อไปอีกว่าบางทีการปรับตัวอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอนะซึ่งเขานั้นพยายามจะโน้มน้าวเกลอให้มาเป็นพวกจนได้แต่ฝั่งเกลอที่ไม่ยอมก็ถามไปตรงๆว่าแล้วถ้าข้าไม่อยู่ฝ่ายท่านล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นวิลเกอร์ฟอร์ดก็ตอบไปทันทีว่าเจ้าจะได้เจอกับศัตรูทุกที่ที่เจ้าไป เจ้าจะไม่มีที่หลบซ่อนและอยู่อย่างเป็นสุข และในตอนที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ขนาดนี้ ก็เป็นช่วงที่เยนนิเฟอร์กำลังคุยอยู่กับเอสเรกและเกลอก็ขอตัวแยกไปจากวิลเกอร์ฟอร์ดอย่างที่เราได้เห็นไปแล้วก่อนหน้านี้ เมื่อทั้งสองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เจอมาเมื่อคืนนี้แล้วเยนนิเฟอร์ก็เริ่มสงสัย และยืนมองดูสร้อยข้อมือของวิลเกอร์ฟอร์ดที่ให้กับทิซีอา มันเป็นเพชรสีแดงมีชื่อว่าแอมโมไนท์เยนนิเฟอร์ก็พูดขึ้นทันทีว่าแอมโมไนท์สีเลือดสด ลือกันว่ามันมีไว้ปกป้องคนรัก เกลอที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบขอดูแล้วก็บอกว่าแอมโมไนท์สีเลือดสดนั้น พบได้แค่ในเหมืองของเรดิเนียเท่านั้น นั่นคือที่ที่ข้าได้พบเด็กสาวที่ถูกจับไปทดลอง เยนนิเฟอร์ก็ยังพูดต่อไปอีกว่า ตอนที่ข้าเข้าไปในประตูมิติแล้วมันเสียหาย และมันก็พาข้าไปยังสถานที่เทียบท่าของเรือครั้งแรกของผู้วิเศษ และข้าก็ถูกโจมตีที่นั่น เกรอก็ตอบไปทันทีว่าสถานที่นั้น มันเป็นที่เดียวกันกับภาพวาดสุดโปรดของวิลเกอร์ฟอร์ด ทั้งสองตกใจเป็นอย่างมาก และก็ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดและก็ได้ข้อสรุปว่าวิลเกอร์ฟอร์ดนั้นให้สร้อยข้อมือกับเทเซอาและก็ต้องเอาเครื่องประดับชิ้นนั้นให้กับลีเดียด้วยแน่ๆเยนนิเฟอร์ก็พูดว่าแอมโมไนท์สีเลือดมันสื่อถึงความรัก เพราะว่าลีเดียนั้นหลงรักวิลเกอร์ฟอร์ดอยู่ ยาพิษที่ฆ่าเจ้าอย่างช้าๆ อย่างที่ฟิลิปป้าเคยเตือนค่ะสเต็กกบอลไม่ใช่คนร้ายที่เราตามหา แต่ว่าเป็นวิลเกอร์ฟอร์ดต่างหาก ทันทีที่พวกเขารู้แล้ว เกโลก็เดินออกไปหยิบดาบเพื่อเตรียมเอาไว้ทันที และเยนนิเฟอร์ก็พยายามตามหาตำแหน่งของทิเซอาเพราะกลัวว่าเธอนั้นจะไม่ปลอดภัย และเธอก็ขอให้เกโลไปดูต้นทางให้ ในระหว่างที่เธอกำลังไล่คาถาอยู่นั้น เกโลก็รีบออกไปดูต้นทางอยู่นอกห้อง แต่เมื่อเขาออกมาก็รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติ เขาเดินไปอย่างช้าๆเพื่อสังเกตดูรอบๆว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น และทันใดนั้นดิสราก็ตรงเข้ามาเอามีดจ่อคอมาที่แกโลแล้วก็พูดว่าเจ้าน่าจะเลือกข้างนะวิเชอร์และเรื่องราวของซีรีส์ในตอนที่ 5 นี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 5 ซีซั่น3 ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Witcher ตอนนี้เรื่องราวเริ่มปะติดปะต่อ ปริศนาทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้ เพราะว่ามีบุคคลหลายคนที่น่าสงสัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์บอลวิลเกอร์ฟอร์ดรวมไปถึงดิสราด้วย ที่เข้ามาเอามีดจ่อคอเกลอเอาไว้ในตอนจบ บอกเลยว่าในตอนหน้า เรื่องราวจะยิ่งเดือดแบบสุดๆ เพราะอาริทูซ่าจะถูกกองทัพปริศนาถล่มเพื่อทำลายกลุ่มพาราดอนให้สิ้นซาก บอกเลยว่างานนี้คงต้องสูญเสียกันหนักแน่ๆแต่ทว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนั้น ยังไงไว้เราไปลุ้นกัน และสำหรับวันนี้ผมเองก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ